สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่เอ่อน่าสนใจมากๆ จากพระสูตรหนึ่งนะคะ คือจูฬมาลุงโกยวาทสูตรค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่ง พระมาลุงกยบุตร ท่านมีคำถามที่เอ่อค้างคาใจมากเกี่ยวกับเรื่องที่ค่อนข้างเป็นปรัชญา แต่ว่าพระพุทธเจ้ากลับไม่ทรงตอบ เราจะมาลองคุยกันดูค่ะว่าคำถามเหล่านั้นคืออะไรแล้วทำไมพระองค์ถึงเลือกที่จะไม่ตอบคำถามเหล่านั้น
ครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยเนี่ยก็อยู่ที่การทำความเข้าใจมุมมองที่เน้นการปฏิบัติจริงๆนะครับ คือทำไมการจัดการกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยซึ่งก็คือความทุกข์ แล้วก็หนทางที่จะดับทุกข์เนี่ยมันถึงสำคัญกว่าเอ่อสำคัญกว่าการไปพยายามหาคำตอบสุดท้ายให้กับคำถามเชิงปรัชญาที่มันเอ่อซับซ้อนแล้วก็อาจจะไม่นำไปสู่เป้าหมายจริง ๆ ก็ได้นะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ประเด็นเริ่มต้นเลยก็คือตัวพระมาลุงกยบุตรเอง ท่านรู้สึกอึดอัดใจมากๆ คือท่านสงสัยในสิ่งที่เรียกว่าทิฏฐิสิบประการ ใช่ไหมคะ พวกความเห็นสุดโต่งเกี่ยวกับโลกชีวิตอะไรแบบนี้ เช่น โลกเที่ยง หรือไม่เที่ยง ชีพกับร่างกายเป็นอันเดียวกัน หรือคนละอย่างเอ่อสัตว์ตายแล้วเกิดไหมไม่เกิดไหม หรือว่าทั้งเกิดทั้งไม่เกิดอะไรทำนองนี้ค่ะ
ครับ เป็นคำถามใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วท่านก็ถึงขั้นคิดว่าถ้าพระพุทธเจ้าไม่ตอบคำถามเหล่านี้ให้กระจ่างเนี่ย ท่านอาจจะอืมลาสิกขาไปเลยก็ได้
น่าสนใจนะครับตรงนี้ แต่ว่าแทนที่พระพุทธเจ้าจะทรงตอบคำถามเหล่านั้นไปตรงๆนะครับ พระองค์กลับเอ่อทรงย้อนถามพระมาลุงกยบุตรก่อน ถามว่าตอนที่ท่านมาขอบวชเนี่ย พระองค์เคยให้สัญญาหรือตกลงกันไว้หรือเปล่าว่าจะมาตอบคำถามเชิงปรัชญาแบบนี้ให้
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งพระมาลุงกยบุตรคันเทยอมรับนะครับว่าไม่เคยมีข้อตกลงแบบนั้นเลย อันนี้ก็เหมือนเป็นการชี้ให้เห็นก่อนเลยว่า การไปเรียกร้องในสิ่งที่เราได้ไม่ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย มันอาจจะเอ่อไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงอุปมาที่สำคัญมาก ๆ ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง เรื่องชายที่ถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษนะคะ
ครับ อุปมานี้ชัดเจนมาก
พระองค์เปรียบเทียบว่ามีชายคนหนึ่งโดนยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษร้ายแรงเลย แต่แทนที่เขาจะรีบให้หมอมาดึงลูกศรออกรักษาแผลก่อน เขากลับมัวแต่ถามรายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เช่น ใครยิง คนยิงเป็นคนวรรณะไหน ชื่ออะไร สูงต่ำดำขาวยังไง อยู่ที่ไหน ธนูเป็นแบบไหน
ใช่ครับ แล้วก็ถามไปถึงสายธนูทำจากอะไร ลูกศรทำจากอะไร ขนนกที่ติดหางลูกศรนี่เป็นของนกอะไร โอ้โห เยอะมาก ซึ่งพระองค์ก็ชี้ให้เห็นว่ากว่าชายคนนั้นจะได้คำตอบที่อยากรู้ทั้งหมดนะครับ ยาพิษมันก็คงซึมเข้าสู่ร่างกายจน เออเสียชีวิตไปซะก่อนแล้ว
อือหือ จริงด้วยค่ะ
ครับ มันก็เปรียบเหมือนกับการปฏิบัติธรรมนั่นแหละครับ ถ้ามัวแต่จะรอคำตอบเรื่องทิฏฐิทั้ง สิบ อย่าง ให้มันเคลียร์ ให้มันกระจ่างแจ้งก่อน แล้วค่อยลงมือปฏิบัติเพื่อดับทุกข์เนี่ย ก็อาจจะสายเกินไป มันเหมือนกับเอ่อบางทีเราอาจจะเรียกว่า คิดเยอะจนไม่ได้ลงมือทำหรือ analysis paralysis อะไรทำนองนั้นนะครับ มัวแต่ไปติดอยู่กับคำถามที่ไม่ใช่ทางแก้ปัญหาจริง
อืม ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วพระองค์ก็ยังทรงถามย้ำด้วยใช่ไหมคะ ว่าการที่เราจะมีความเชื่อว่าโลกเที่ยงหรือไม่เที่ยง หรือมีความเห็นสุดโต่งอื่น ๆ ในสิบอย่างนั้นน่ะ มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับการประพฤติพรหมจรรย์หรือเปล่า ซึ่งพรหมจรรย์ในที่นี้ก็คือการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ ดับความเกิดแก่เจ็บตาย ความโศกเศร้าอะไรพวกนี้
ใช่ครับ ซึ่งคำตอบก็คือ ไม่ว่าเราจะมีความเห็นเชิงปรัชญาเหล่านั้นไปทางไหนก็ตามนะครับ ความจริงพื้นฐานของชีวิตคือการเกิดแก่เจ็บตาย ความทุกข์ต่างๆ เนี่ย มันก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
อ๋อ ค่ะ
พระองค์ก็เลยเลือกที่จะไม่พยากรณ์หรือว่าให้คำตอบแบบฟันธงลงไป ในเรื่องที่มันไม่ได้นำไปสู่การดับทุกข์โดยตรง แต่จะทรงมุ่งสอนเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นจริง ๆ แล้วก็นำไปสู่การแก้ปัญหานั้นได้จริง ๆ ครับ
เหมือนกับว่ามีการขีดเส้นแบ่งไว้ชัดเจนเลยนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่พระองค์จะทรงตอบกับอะไรที่ไม่ทรงตอบ
ถูกต้องครับ ถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ขึ้นเนี่ย สิ่งที่พระองค์ไม่ทรงตอบก็คือพวกทิฏฐิสุดโต่งสิบประการนั่นแหละครับ เพราะว่ามันไม่ประกอบด้วยประโยชน์ คือไม่ใช่สาระสำคัญของการเริ่มปฏิบัติ แล้วก็ไม่ได้นำไปสู่เป้าหมายสูงสุดคือนิพพาน หรือความดับสนิทของทุกข์
ค่ะ
แต่สิ่งที่ทรงสอนอย่างชัดเจนเลย และถือเป็นหัวใจสำคัญมากๆ ก็คือ อริยสัจจะสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ซึ่งก็ว่าด้วยเรื่องทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์ แล้วก็หนทางปฏิบัติเพื่อไปให้ถึงความดับทุกข์นั้น
อริยสัจสี่นี่เอง
ครับ เพราะหลักธรรมจุดนี้แหละครับ ที่เป็นประโยชน์โดยตรงเลยนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัด แล้วก็ความหลุดพ้นได้จริง
สรุปแล้วนะคะ สาระสำคัญจากเรื่องนี้ก็คือการเหมือนกับเป็นการเตือนใจให้เรากลับมาโฟกัสที่ปัญหาที่เป็นแก่นแท้จริง ๆ ที่อยู่ตรงหน้าก็คือความทุกข์แล้วก็วิธีการที่เราจะลงมือปฏิบัติเพื่อจัดการกับความทุกข์นั้น มากกว่าที่จะปล่อยเวลาให้เสียไปเปล่าๆกับการไปหาคำตอบในคำถามที่เป็นนามธรรม ที่อาจจะไม่มีวันสิ้นสุด แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้พ้นทุกข์ที่เป็นรูปธรรมไปได้เลยนะคะ
ๆ ครับผม แล้วเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นข้อคิดให้เราลองกลับไปเอ่อสำรวจตัวเองในชีวิตประจำวันดูได้นะครับว่ามันมีบ่อยแค่ไหนกันนะ ที่เราอาจจะเผลอหลงทางไปกับคำถามหรือข้อสงสัยหรือเรื่องราวที่มันอาจจะไม่จำเป็นหรือยังหาข้อสรุปที่ชัดเจนไม่ได้ จนกระทั่งเราเผลอละเลยปัญหาที่มันเร่งด่วนกว่า หรือสิ่งที่มันควรจะต้องลงมือทำจริง ๆ ซึ่งรออยู่ตรงหน้าเรานี้เองหรือเปล่าครับ